คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี เพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้เราก็มาดูสูตรนะครับ เมื่อวานนี้สูตรเด่นเราเข้าสองสูตรครับ เด่นบนเด่นล่างเลยนะครับ เราไปดูเด่นล่างก่อนนะเด่นล่างก็ประกับประกบกับสองตัวล่าง เด่นล่างเมื่อวานนี้ครับวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เราคำนวณได้ หกเก้าศูนย์ นะครับ ผลการออกออก สองสี่ห้า สองเก้า จะเห็นว่าเลขเก้าครับ เข้าในตำแหน่งหน่วยล่าง ตัวนี้เป็นเลขดับไปนะครับ ดับสองตัวเข้าเลขเก้าครับ ตำแหน่งหน่วยล่าง สองเก้า นี่นะครับ เลขวินเราไม่เข้าครับ โอเคครับ ไม่เป็นไร เลขวินเรามีเลขสองนะครับ ถ้าจริงๆก็สองเก้าเก้าสองนี่นะครับ ถูกไหมครับ นี่ครับ เออวินเราเข้ามาผมลืมดูนะครับ สองเก้า เรียบร้อยครับ เก้าสองสองเก้า นี่ครับ จุดนี้เข้ามาในตำแหน่งสองตัวล่างก็เข้าเป้าครับ สำหรับสองตัวล่างฮานอยพิเศษนะครับ สิบเจ็ด เมษายน เดินหน้าสูตรนี้ต่อเนื่องไปนะครับ ในวันนี้นะครับ วันที่ สิบแปด เมษายน วันเสาร์นะครับ นี่สูตรเราใช้หลักสิบนะครับ เลขสามนี่นะครับ ไปบวกสามได้เลขหก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้เลขศูนย์ หกเก้าศูนย์ ออกสองเก้า เก้าเข้าหน่วยล่างนะครับ สองเก้า ถ้าดูสถิติตัวนี้ทวนนิดนึงครับ วันนี้เลขเก้าเข้ามาในสิบล่าง เก้าห้า ต่อมา สิบสี่ เมษาเลขห้าเข้าหน่วยล่าง ศูนย์ห้า สิบห้า เมษาเจ็ดเข้าสิบล่าง เจ็ดเก้า แล้วก็มา สิบหก แปดเข้าสิบล่าง แปดสอง นี่นะครับ สถิติเขา เมื่อวานนี้ครับ เก้าเข้าสองเก้า นี่นะครับ เข้ามาตรงๆ ไม่ตรงนี้ครับ สองเก้าเก้าสอง ทีนี้เราก็เดินหน้าต่อเนื่องไปนะครับ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ ช่วงนี้ก็มีสูตรติดดาวนะครับ บ่อย บ่อยนิดนึง ครั้งก่อนในสี่ดาว ตอนนี้เราไต่เต้ามาแล้วได้สองดาวนะครับ สองดาว สำหรับเด่นล่าง เด่นบนนี่สามดาวนะครับ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลักสิบครับเลขสี่ ไปบวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง วินนะครับ หนึ่งเจ็ดแปดสองสามหกเก้า นะครับ วินร้อยสูตร เดี๋ยวไปดูวินกันครับว่าเป็นยังไง กลับมาสู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ นี่ครับ ในนี้ก็คือสิบหน่วยล่าง สองตัวล่างนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อย สูตรครับ เลขหนึ่งมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขเจ็ดมา เจ็ดสิบแปด เลขแปด เจ็ดสิบหก เลขสอง สาม หก แล้วก็เก้า นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยสุดที่จะเป็นเลขศูนย์ครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดมาแค่ หนึ่ง เจ็ด แปด สอง สาม หก เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด สอง สาม หก เก้า โอเคครับ ที่มาที่ไปเราก็ได้เป็น หนึ่ง เจ็ด แปด สอง สาม หก เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นมาดูจะเป็นชุดผมก็จะเห็นว่าเลขหนึ่งนะครับกับเลขเจ็ด สองตัวแรกเลยครับ เป็นตัวหลักนะครับ ผมก็จะจัดมาเป็น หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ในสามตัวเด่นก่อนนะฮะ แล้วก็จะมาเอาเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเป็นตัวหลักก็จะไปได้เป็น หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้า กันไว้เลขเบิ้ลนะครับนิดนึง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นี่ครับ ถ้าท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็ไปคุยกันได้นะครับ ที่ห้อง ไลน์ กลุ่มนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เค ที วี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล แอท เค ที วี Channel นะครับสำหรับฮานอยทดแทนฮานอย วี พี ก็จะมีแนวทางในการ ตัดสินใจนะครับในไลน์กลุ่มนี้นะครับไลน์กลุ่มที่ผมเอ่ยชื่อ แอท เค ที วี Channel ตรงนี้นะครับสำหรับ YouTube ก็จะมีแค่ฮานอยพิเศษนะครับบนล่างโอเคนะครับสำหรับสองตัวล่างก็เรียบร้อยแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ